สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้สรุปเรื่องข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศนะคะ ประจำวันพืชมงคลค่ะ ซึ่งเป็นวันหยุดนะคะ แต่เราไม่หยุดที่จะรายงานข่าวให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ ไปที่เรื่องของมาคัส แรชฟอร์ด แล้วก็ลิซานโดมาร์ติเนสกันหน่อยค่ะ คือก่อนหน้านี้นะคะสองคนนี้ค่ะได้รับบาดเจ็บนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยดูเหมือนว่าเอจะพลาดเกมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะคะ แต่ล่าสุดค่ะทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการยืนยันแล้วนะคะว่าทั้งลิซานโดมาร์ติเนสและก็ทั้งมาคัส แรชฟอร์ดกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ที่แคริงตันแล้วเรียบร้อยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะเรียกได้ว่านี่เป็นข่าวดีของแฟนหงแดงลิเวอร์พูลอย่างมากนะคะ คือก่อนหน้านี้ค่ะขบวนรถแห่อำลาคล็อปป์ของหงแดงลิเวอร์พูลนะคะ ก็ได้มีการยุติลงนะคะ เนื่องจากว่าเยอร์เก้นคล็อปป์เองค่ะ ก็ไม่อยากจะให้มีการจัดงานเลี้ยงงานอำลาอะไรใด ๆ เพื่อเขาคนเดียวนะคะ ยกเว้นจากว่ามีการพลิกสถานการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะคะ ถึงจะมีการเฉลิมฉลองด้วยรถบัสแห่เปิดประทุนนั่นเองค่ะ แต่ล่าสุดค่ะทางด้านของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลนะคะ ก็ได้มีการประกาศข่าวดีออกมาเมื่อวานค่ะ เป็น breaking news ที่หลาย ๆ คนเนี่ยโอ้โห เตรียมตัวที่จะไปแห่ก็ต้องเลื่อนตั๋วกันเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลค่ะได้มีการประกาศนะคะ ว่าจะมีงานเลี้ยงอย่างแน่นอนนะคะ ในการอำลาเยอร์เกนคล็อปนอกจากว่าจะเป็นการอำลาเยอร์เกนคล็อปแล้วค่ะ ยังมีบรรดาแขกรับเชิญ Special Guest นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในวงการฟุตบอลและก็นอกวงการค่ะ และว่าแววกันว่านะคะว่าที่แน่ๆค่ะงานนี้นะคะ จะมีเยอร์เกนคล็อปมาร่วมงานอย่างแน่นอนค่ะ โดยงานนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ หลังจากจบแมตช์ทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็จะมีงานเลี้ยงเนาะที่ เอ็ม แอนด์ เอส Arena ริมแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์นะคะ เรียกได้ว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ งานนี้ค่ะจัดขึ้นแบบว่า special มากๆ สมชื่องานเลยนะคะ ว่ามันจะต้อง special จริงๆ แล้วก็รับจำนวนจำกัดนะคะ member ของสโมสรค่ะ กดได้คนละ หนึ่ง ใบเท่านั้นค่ะ ตั๋วราคาไม่แพงนะคะ ในราคา สามสิบเจ็ด ปอนด์ค่ะ แต่ต้องบอกว่าความ special นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าใครๆก็กดได้ค่ะ แต่จะเป็นการลอตโต้นะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้มีการลงทะเบียนค่ะ แล้วก็จะมีการสุ่มนะคะหาผู้โชคดีที่จะได้เข้าไปร่วมงานนี้นะคะ ว่ากันว่างานนี้ค่ะ จะมีผู้ที่สามารถเข้าร่วมงานได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้น เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่จำกัดเนาะ ก็จะมีในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนานาด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าพอมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายๆคนก็ถามว่า เฮ้ย ทำไมถึงไม่จัดที่สนามแอนฟิลด์ล่ะ ที่จุคนได้แบบ หกเจ็ด หมื่นคน ทำไมถึงแบบจัดในพื้นที่เล็กๆ มันเป็นการอำลาเยอร์เกนคล็อปนะ แฟนๆทุกคนควรที่จะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่างที่ที่บอกค่ะว่ามันเป็นงานเหมือน ที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัย security ต่างๆ นานาเนาะถ้าหากว่ามีแฟนบอลที่เข้าไปจำนวนเยอะเกินไปเรื่องของ security เนี่ยมันก็ยากที่จะอ่ามันยากลำบากด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วสโมสรเองก็เลยมองเล็งเห็นแบบนี้ค่ะว่า ทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์เท่าๆกันนะคะ ที่จะได้ลุ้นตั๋ว ไม่ใช่ว่ากดก่อนได้ก่อนนะ คือลงชื่อก่อนแล้วก็ไปลุ้นว่าใครจะได้เข้าร่วมนะคะ จะเป็นใช้วิธีการลอตโต้แบบนี้ แต่ราคาถูกนะ สามสิบเจ็ด ปอนด์เท่านั้น เออ คิดว่าน่าจะมีงานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตด้วยอะไรหรือเปล่า แต่แน่ๆค่ะ น่าลุ้นจริงๆ ถ้าหากว่าในช่วงนั้นใครไปอังกฤษเนาะ ก็เลื่อนตั๋วกันได้นะ แล้วก็ไปลุ้นเอานะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ราคา resale ที่ว่ามีขายแน่นอนแหละโดยปกติอยู่แล้ว แต่จากราคาจะสูงไหม จะสู้ราคากันไหม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ไปที่ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมกันหน่อยค่ะ ในที่สุดนะคะพรีเมียร์ลีกค่ะ ก็ได้มีการคัด ห้า รายชื่อกุนซือยอดเยี่ยมออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าใครเหมาะสมที่จะได้เข้าไปลุ้นเข้าไปเป็นคนที่แบบชิงผู้จัดการยอดเยี่ยม ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ค่ะ แน่นอนค่ะว่า ห้า คนนี้นะคะ กอดคอกันมาด้วย top three ถึง สาม คนด้วยกันนะคะ นั่นก็คืออ่ะ top four สี่ไม่ใช่ top สี่เอ่อไม่ใช่ top three นะคะ ก็จะมีทางด้านของเยอร์เกนคล็อปค่ะ ก็มีชื่อติดมานะคะ มิเกลออเตต้า อูไนเอเมรี เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะคะ แล้วก็ทางด้านของ ไอราโอล่านะคะ ซึ่งเป็นกุนซือของบอร์นมัธนั่นเองค่ะ ส่วนใครรักใครชอบใครนะคะ ก็สามารถเข้าไปโหวตกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของ พรีเมียร์ลีกค่ะ ก็มีการให้แฟนๆเนี่ยได้โหวตนะคะ พรีเมียร์ลีกก็คัดมาให้แล้ว แต่ถ้าหากว่าใครได้หรือไม่ได้เนี่ย อันนี้นะห้ามดราม่านะ เพราะว่าเขาคัดมาจะได้หรือไม่ได้เนี่ย มันอยู่ที่แรงโหวตของแฟนๆนะคะ ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลกันบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อวานนะคะ ก็มีเปิดมาทั้งหมด แปด รายชื่อด้วยกันค่ะ มีเฟอร์จิล ฟาน ไดค์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะ มีฟิลโฟเดนนะคะ จากเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ มีทางด้านของ ดิแคนไรส์ค่ะ จากทางด้านของอาร์เซนอลนะคะ แล้วก็มีโอเดกาจากอาร์เซนอลเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเออร์ลิงฮาแลนด์จากเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ มีอ่ามีอีซักนะคะ จากนิวคาสเซิลค่ะ มีวัตกินจากแอสตันวิลล่าค่ะ และก็มีโคลพอลเมอร์จากเชลซีนั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกว่าในการลุ้นนักเตะยอดเยี่ยมค่ะ ใช้วิธีการเดียวกันเหมือนกันนะคะ คือการโหวตนะคะพรีเมียร์ลีกค่ะ เขาไม่ได้ตัดสินนะว่าใครจะได้ คือเขาวัดมาให้แล้ว เขาเลือกมาให้แล้วว่าใครที่เหมาะสม สมควรที่จะมีชื่อเข้าชิงนะคะ ส่วนใครจะได้ไม่ได้เนี่ย อยู่ที่แรงสนับสนุนจากแฟนๆค่ะ และใครเชียร์ใคร ก็สามารถเข้าไปโหวตได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกเช่นกันจ้า ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของดาร์วิน นูนเญซกันหน่อยค่ะ คือก่อนหน้านี้มันก็มีกลิ่นดราม่าแบบเบาๆนะคะ คือเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการลบอะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลออกไป ซึ่งไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับผลงานในสนามหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะต้องบอกว่า มันก็มีข่าวลือออกมานะคะว่าดาร์วิน นูนเญซเองเขาก็อาจจะย้ายทีม ซึ่งเป้าหมายเนี่ยคือบาร์เซโลนานี่คือข่าวลือนะ แต่ล่าสุดค่ะทางด้านของเลวิส สตีลนะคะ ซึ่งเป็นนักข่าวค่ะเขาก็ได้ออกมารายงานนะคะ โดยเขาเนี่ยมีความคิดเห็นนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยคิดว่าดาร์วิน นูนเญซยังไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมณเวลานี้นะคะ คือในเร็วๆนี้เนี่ยยังไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมอย่างแน่นอนค่ะแต่ในโอกาสในครั้งหน้าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายแต่ที่แน่ค่ะในซัมเมอร์นี้นะคะ เจ้าตัวค่ะมีโอกาสค่ะที่จะไปร่วมในโคปาอเมริกานะคะ ไปอยู่กับกุนซืออย่างบิเอลซ่านะคะ ก็เป็นช่วงในการแบบว่าพลิกสถานการณ์ของเจ้าตัวด้วยนะคะ ก่อนที่จะกลับมาร่วมงานค่ะกับกุนซือคนใหม่นะคะ อย่างอาร์เนสล็อตนะคะ ทีนี้ค่ะก็มารอดูนะคะว่าสถานการณ์ของพี่ดาร์วิน นูนเญซเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ทีนี้ก็เป็นกำลังใจให้นางแหละ เพราะว่าด้วยความคือโลกโซเชียลเนาะ คือตัวเราเองเราก็อยู่ในโลกโซเชียลเรารู้อยู่แล้วว่าโลกโซเชียลมันแรงนะคะ คือรักใครไม่ชอบใครง่ายๆแค่นั้นเอง เพียงแค่แบบเราแบบโยนคำ toxic เข้าไป อันนี้คือคนคิดอ่ะ คนคนพูดอ่ะไม่ได้คิดอะไร แต่คนอ่านเนี่ยคิดนะคะ ฉะนั้นแล้วก็ฝากถึงทุกคนค่ะ ใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสตินะคะ ระมัดระวังเนาะ บางทีมันมันมันก็ส่งผลกับนักเตะหลายๆคนเหมือนกันค่ะ ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของห้างยากันหน่อย เรียกว่าโอ้โห พี่แกก็คือไม่แพ้ใครเลยจ้า ล่าสุดนะคะ พี่แกก็ไปบุกไปเสมอโรม่าสองเอ้ย คือเปิดบ้านเสมอโรม่าสองประตูต่อสองค่ะ แล้วก็เป็นสถิติใหม่ด้วยนะคะ คือไม่แพ้ใคร สี่สิบเก้า เกม โอ้โห ชาบี อลอนโซค่ะ คือสุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็เส้นทางในยูโรปาลีกนะคะ ก็ยังคงสดใสค่ะสำหรับทางด้านของ ไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น แล้วก็ทางด้านของชาบี อลอนโซค่ะ และนี่คือเรื่องราวที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ติ๊กต้องไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย